สวัสดีครับ FC นักพัฒ Channel FC นันทวันphapearn FC สบายดี FC ทางประเทศลาว ตอนนี้ผมก็มาถึงพิกัดงานแล้วนะครับ โอ้โห GPS ของทูนะครับ ทูพูดเลยครับ สัญญาณไม่มีพาผมวนไปทั่วโลก นะครับ ก็มาถึงงานแล้วนะครับ D559 นะครับ ก็ผมนึกว่าจะมาไม่ทันเขาลองเสียงแล้วนะครับ นี่คือพิกัดงานนะครับ บ้านหนองกัว ตำบลตั้งใจอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ อะไรนะครับ ปิดปิดปิด ตำรารักทะลุจอนะครับ ก็มาถึงงานแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็รีบถ่ายให้ FC ได้ชมกันว่ามาถึงแล้ว เดี๋ยวผมลงแค่นี้ถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่เติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวรถไปไม่ถึงจุดหมายครับ มันเหลือขีดเดียวผมห่วงมากเลยครับ กลัวไม่มีที่เติมน้ำมันเนาะสำหรับคลิป มาถึงบริเวณงานจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ